สวัสดีครับเราเพื่อนกลับเข้าสู่ช่องต้องไปสักครั้งนะครับทีนี้ก็มาเจอกับพวกเรานะครับก็ทีนี้เราเดินทางกันเช้ามืดนิดหนึ่งเพราะว่าเราใช้เวลาในการเดินทางค่อนข้างนาน ใช่ครับ
หลายชั่วโมง
อะไรวะ
ใช่
ถนน ทุลักทุเลมาก ทีนี้เราใช้เวลาในการเดินทางค่อนข้างนานนิดหนึ่งครับเพราะว่าเราเพื่อนๆก็น่าจะเห็นปกคลิปเลยใช่ไหมว่าเราจะไปที่ไหนกันก็ถ้าพูดถึงจังหวัดที่เราจะไปเนี่ย ถ้าเอาตามตรงเลยนะ ถ้าพูดแบบว่าตามภาษาเลยคือมันมีที่ไหนน่าสนใจบ้างใช่ไหม ใช่ครับก็ซึ่งส่วนตัวเราไม่เคยไปจังหวัดนี้มาก่อนนะตั้งแต่เกิดคือไม่เคยไปเลยอ่ะ ก็ทริปนี้อยากไปลองใช่ไหม อยากไปลองสักครั้งหนึ่งว่ามีสถานที่ไหนที่สวยๆบ้าง ก็ฟ้าเริ่มสว่างแล้วอันนี้ของเราก็ เยอะกันพอสมควร
ว้าว
สองคนครับ ครับเพื่อนตอนนี้เราก็ถึงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก็เดี๋ยวตอนนี้ เราจะไป เช่าเต็นท์ กัน
ล็อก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 
เมื่อกี้เราเดินไปแล้วแต่ลืมสมุดอุทยานครับ
เดินไปดู
ก็เลยย้อนกลับมาเอา นี่ ไปเดี๋ยวไปเช่าเต็นท์กันดีกว่า ก็ทางด้านหลังเราก็จะเป็น ลานกลางเต็นท์
มีสองลาน
ใช่มันจะมี2ลานนะครับ
ไม่ได้ใหญ่มาก
ก็เมื่อกี้ผมได้เดินไปโซเวมาก็ ไม่ค่อยใหญ่มาก ก็เดี๋ยวตอนนี้ขอไปเช่าเต็นท์ก่อนครับแล้วเดี๋ยวพาไปดูว่า มีลานกลางเต็นท์มีหน้าตาเป็นยังไง
ลานกลางเต็นท์จะมีหน้าตาเป็นไงก็ลานกลางเต็นท์ไง
ใช่หมายถึงบรรยากาศอะไรเงี้ย คนก็มากันเรื่อยๆ เหมือนจะมีทัวร์
เด็กมาทัศนศึกษา
ไม่เหมือนจะมีทัวร์อะ
เด็กมาทัศนศึกษา
โอเคเราไปถามก่อน แต่ส่วนมากเขาจะไม่ได้มากางเต็นท์น่าจะมาแบบ มาดูข้างในใช่ป่ะ
ใช่มาเที่ยวข้างใน
ใช่มาเที่ยวข้างในเฉย ป่ะ
เช่าเต็นท์ค่ะ
ใช่ เอาด้วย นี่นะครับหน้าตา ของหิน
ของหิน
เดี๋ยวเราจะไปดูกัน
ยังไม่เห็นหินเลย
<laughs> นี่ให้ดูก่อนตัวอย่าง นี่หิน
อันนี้ ไหน
นี่อันนี้
อ่ะรู้ไหมว่าที่นี่ที่ไหน
ฮะ
รู้ไหมที่นี่ที่ไหน
ชัยภูมิ <laughs> อุทยาน
ขอตั้งเอาตั้งมา อันนี้เอาเราไปใช่ไหมหรือว่า
อันนี้เดี๋ยวถ่ายรูปไว้ก็ได้ค่ะเพราะว่าต้องเอาไว้
ตู้จ่ายตังค์ยัง
ยังไม่ได้จ่ายเลย น่าเดี๋ยวจะไปแล้ว
สักครู่นะคะ
อ๋อ ก็ เดี๋ยวจะมี
เจ้าหน้าที่ขอจัดการให้
พี่เจ้าหน้าที่เขากางเต็นท์ให้เลยครับ
นี่
ใช่
ก็ถ้ามาแล้วฝนตกเขามีขายนะคะ
แต่เราเตรียมมาแล้ว
เราเตรียมมาแล้ว
แต่ถ้าตกหนักก็น่าจะต้องซื้อนะ
เรามีร่ม
ฮะ
เรามีร่ม
เดี๋ยวเริ่มเอาอยู่ป่ะ เริ่มมาอยู่ป่ะ
อยู่ดิ
ตอนแรกเราคิดว่าเราจะต้องกางเต็นท์เองแต่ก็ดีครับมีพี่เขากางให้
ดี
เงินก่อนค่ะเดี๋ยวน้องเขาโทรหานะคะ
ครับ ได้ครับ
ได้ค่ะ นี่มันหน้าตาเป็นแบบนี้
คือตัวปิดแล้วเหรอ
ฮะ
มันจะแห้งแล้วมั้งแห้งแล้วแหละ
แห้งแล้ว นี่หน้าตาเป็นแบบนี้
อ๋อนี่ถูกป่ะเดี๋ยวเราไปดูของจริงกันดีกว่า ตอนนี้เราก็เตรียมเสบียงไปที่เรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกันครับ อากาศก็
อากาศ
<laughs> รวมกันเลย อากาศก็เย็นมีลมแบบว่าแต่ลมไม่ค่อยแรง เดี๋ยว
ใช่ฝนโปรยปลายหน่อยๆ
เราจะมาเสี่ยงดูกันว่าไอ้ช่วงเย็นๆหรือช่วงกลางคืนเนี่ยฝนจะตกบ้างแต่ตอนนี้มันฟ้ามันก็ครึ้มๆหน่อยๆนี่ครับคือข้างหน้าเราก็จะเป็น จุดขายตั๋วรถ เราไปคันไหนคันนี้ปะ
เงินทิป
30เด็ก20 บาท มันมีทั้งหมดกี่จุดอ่ะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า จะมีกี่ที่ที่แบบ ว้าวๆ โอเคงั้นเดี๋ยวตอนนี้ขอตัว นี่ก่อนแล้วเดี๋ยวรถออกแล้วเดี๋ยวไปถ่ายบรรยากาศให้ดูครับ
เที่ยวให้สนุกค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคครับตอนนี้เราก็ถึง ตรงที่เรียบร้อยแล้ว
ขอหลอดก่อน
ครับ
ขอหลอด
ได้เลย
ขอหลอด
ก็คือ รถอ่ะเขาจะให้เรามา เขาจะพามาเรามาจอดตรงที่นี้
ใช่แล้วเราก็เดินจากตรงเนี้ยไปถึงตรงนู้นตรงนู้นจะมีจุดรอรถอยู่
แล้วก็เดี๋ยวให้เราเดินต่อ ใช่ครับ
ขากลับน่าจะเห็น
เราน่าจะเดินยาวเลยปะ
ก็เดินเที่ยว
อ่าใช่ แล้วก็ไปตรงนู้นใช่ไหม หรือว่ามาตรงนี้ได้
ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ขึ้นได้หมดเลย
เราไปเส้นทางศึกษาธรรมชาติกันไหม
ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย
ไม่ได้มีนาฬิกาเลย
ยังไม่เอานาฬิกา
ได้ยินโทรศัพท์ดูได้ น่าจะประมาณบ่าย
กลับอีกที5 โมง
ใช่บ่าย อันนี้ก็จะเป็น จุดชมวิวผาสุดแผ่นดิน ดินแดนสามภาคอีสานกลางเหนือ
เอ้ยเรามาเต้นนี่กัน
นี่นะครับ เดี๋ยวค่อยลงมาถ่ายรูป
ตอนนี้เรากำลังจะเดินขึ้นไปไหนบอกสิ เรากำลัง
เดินขึ้นไปนี่ไงผาสุดแผ่นดิน
ใช่มีหนังกระติก
อ๋อ ไปยิงไหม
ใจเดินเลย
เพิ่งจะไปยิงวะ
เราเพิ่งไปยิงมาที่แล้ว
เพิ่งไปยิงเขายายเทียบไง
ยิงอีก
เออยิงอีกเรามายิงทุกที่อ่ะ
เออยิง
เดี๋ยวค่อยไปยิง
ดูซิ
โอ้ยมองงี้
สูงจากระดับน้ำทะเลเท่าไหร่
800ครับโดยประมาณ
นี่เขาไม่บอก846
ใช่ก็โดยประมาณไว้ก่อนไงจะได้ไม่ผิด
ระวังลื่น
โอ้โห หมอกหรือฝุ่น
เห็นข้างล่างไหมนะไม่เห็นอะไรเลย
ไม่เห็นเลย โอ้โห เห็นนิดนึง นี่นะครับ
สวยปะ
ผาสุดแผ่นดิน มันชื่นใจจริงๆมาเจออะไรแบบนี้ มองไม่เห็นเลย อันนี้ถือว่าหมอกค่อนข้างหนา มองไม่เห็นเลยเพราะว่าเนื่องด้วย ไม่มีแดด
ฝนตกฟ้า
ใช่ไม่ฟ้าไม่เปิดครับมันก็เลย
ไม่เปิด แต่ว่ามันจะหมอกมันพุ่งขึ้นมา
ใช่ก็คือเหมือนลมมันพัดขึ้นมา เดี๋ยวเราเดินให้ทั่วครับ เราจะมีจุดเช็คอินถ่ายรูปตรงป้ายนะ
ได้ คนก็จะมาเรื่อยๆ ท่านชมพระอาทิตย์ขึ้นกับพระอาทิตย์ตกไม่น่าเห็นว่าหมอกหนาขนาดนี้
เฮ้ย ตรงนี้มีนี่ดิ
ใช่เนี่ย
ถ่ายรูปตรงนี้ก็สวย อ๋อมันก็จะมีข้างล่างอีก
ใช่ก็เดินเที่ยวได้
ใช่
ดูตรงนี้
มันไม่ได้มีแค่คือมันน่าจะมีไปตรงนู้นได้อีกอ่ะ
ใช่
ไป จุดที่คนถ่ายรูปได้เยอะก็จะเป็นจุดตรงป้ายนะ
ใช่ตรงนี้เขาเรียกว่า ผาสุดแผ่นดิน
ใช่เดี๋ยวเราขอเดินไปดูตรงนู้นก่อนว่ามีป้ายอีกไหมหรือจะมีแค่จุดนี้จุดเดียว
ก็เป็น ที่แบบว่าไอ้นี่ จะเดินไหม
เดินไปไหน
เนี่ยไปข้างหน้า
เดี๋ยวไปดูเนี่ยตรงนี้มีอะไร
เดินได้หมด
อันนี้เส้นทางศึกษาธรรมชาติ
ผากอด
ใช่ครับ
เดินตรงนั้น
งั้นเดี๋ยวไปตรงนี้ก่อนทำไม ตอนนี้รู้สึก น้ำมูกไหล อากาศมันชื้นๆเย็นๆก็รู้สึกก็เย็นเหมือนกันนะ
อืม
กลางร่มมันน้อยแล้ว
นี่
อุ๊ยตรงนี้มีนี่
ใช่แล้วตรงนี้เป็นผา
ตอนแรกคิดว่าจะถ่ายรูปนะแต่แบบว่า
มองไม่เห็นอะไรเลย
มองไม่เห็นเลย
เอาบรรยากาศไปแทนแล้วกัน
ใช่ โอ้ฝนเริ่มแรงแล้ว
ไม่เห็นอะไรเลย
ครับเมื่อตอนนี้ก็มองไม่เห็นอะไรเลยครับหมอกลงหนา หนามาก นะครับแล้วข้างหลังเขามีปลูกป่า ลอยฟ้าครับ ยิงหนังกระติกมีหนังกระติกใหญ่ด้วยนี่ ถ้าใครไม่ชอบเล็กๆก็เอาใหญ่ๆไป นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปศึกษาเส้นทางธรรมชาติ ผาก่อรักนะครับ ไปเราเริ่มเดินกันดีกว่า ก็บรรยากาศ ปกคลุมไปด้วย
หมอก
ต้นไม้
หมอกเยอะมากตอนนี้
ใช่หมอกคือ หมอกหนามันก็แบบ มันก็ดีอะแต่มันหนาเกินไปอะ
มันหนาจนไม่เห็นอะไรเลยก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นไอ้ตรงจุดที่ถ่ายรูปตรงผาสุดแผ่นดินตรงนั้นน่ะก็ เดี๋ยวค่อยเดินกลับมา
ใช่
เนาะให้คน
คน
ทั้งคนทั้งหมอกหนามากเลย
เยอะ อ่านข้อมูลนิดนึง แล้วจะมีความรู้กับเขาบ้าง อุ้ย เห็นไหม โอ้ยตัวเขาใหญ่ โอ้ยตัวเขาใหญ่ ปกติเห็นเท่านิ้วก้อยใหญ่สุดก็ประมาณนิ้วชี้
ตัวอะไรอะ
อันนี้แม่งใหญ่2 นิ้วอ่ะ
ตัวอะไร
มันคือ
ไอ้นี่หรือเปล่าไอโซพอดหรือเปล่าตัวสั้นๆอ่ะไม่ดู
กิ้งกือเลย
ไม่ดู
กิ้งกือแต่ตัวใหญ่ ไม่ใช่ถามดิใช่ป่ะตัวเบอเริ่มเลย งงแดกเลย ไม่เกิดมาไม่เคยเห็นตัวใหญ่ขนาดนี้ ล่าสุด น้ำมูกไหลไม่มี เอารองเท้ามาเช็ด โอ้โห ขำทำไม ขำทำไม มันไม่มีมันยังไม่ได้ใช้
ไม่ก็ไม่ได้อะไร
นึกว่าตัวใส่แล้ว
ยังไม่ได้ใส่
เฮ้ยเขาเห็นตัวใส่แล้ว ที่ตัวรองอ่ะ
เขาไม่ <laughs> เขาไม่เคยใส่คู่นี้คู่แบบมีแง่งเนี่ยเคยใส่ที่ไหนอะ
ไม่แล้วที่รองอ่ะ
ไม่ใช่คู่นี้ อันนั้นสีขาว สีขาวไม่มี
สีขาว
มันไม่ใช่คู่นี้
มึงว่าทำไมกินมันตุ
เวอร์จัดเลยอะ
ขำ พี่ครับถ้าสมมติเดินไปทางเนี้ยคือมันไปสุดตรงไหน
มันไปออกหน้าทุ่งกระเจียวครับ2 กิโล 600 เมตรพี่ไกล
อ๋อลานทุ่งกระเจียว
ใช่ แต่ถ้าชอบเดินก็ได้นะ
เมื่อกี้เดินไปมาครึ่งทางครับแล้วเดินกลับ
เดินกลับโอเหนื่อยพี่ต้องเดินไปแล้วเดินกลับอ่ะ
<laughs>
ไอ้ดอกกระเจียวมันบานๆ
โอเคครับตอนนี้เราก็มาอีกเส้นทางนึงนะครับก็หลังจากที่เราไปทางนู้นมาแล้ว
อะไรพี่ชัย
ใช่อันนี้ก็เป็น
นี่เส้นทาง
อีกหนึ่งเส้นทาง
เดินไปแค่350 เมตร
ใช่ ระวังลื่น แล้วพื้นเปียกแล้วนี่พื้นไม่เปียกแสดงว่าไม่ลื่น นี่จะเป็นแบบว่า ธรรมชาติจ๋าเลยมีแต่ป่า
เราไปโผล่ทุ่งดอกกระเจียวแน่เลย
ดอกกระเจียว
ฮะ
ดอกกระเจียว
ดอกกระเจียว
น่าจะใช่แหละ เพราะทางเมื่อกี้ก็ไปโผล่ทุ่งดอกกระเจียวเหมือนกัน แล้วเราก็ เดินขึ้นมาอีกรอบหนึ่งเพื่อให้ ทุกคนได้เห็นว่า มันมีสองเส้นทาง เผื่อใครที่แบบว่าจะตามพวกเรามาก็ จะได้รู้ครับ อันนี้ถ้าฝนตกหนักๆก็จะ
น่าจะเละ
น่าจะลื่นเละเลยแหละเพราะว่ามันเป็นดินไงมีผสมหินก้อนใหญ่ๆบ้าง แต่ก็ส่วนมากจะเป็นดิน นี่แหละ
อย่าชิดริมผาแล้วว่าตรงอ๋อห้ามชิดฝั่งนู้น
อ๋อนี่ ตรงนี้จะเป็นผานะ
ใช่ฝั่งนู้นเป็นผา
โอ้ครับตอนนี้เราก็เดิน ออกมาจากทุ่งดอกกระเจียวเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็มาโผล่จุดนี้ ซึ่งจุดขึ้นรถเราอยู่ข้างบนนู้นอันนี้คือเราต้องเดินขึ้นไป โคตรชันเลย นะครับถึงแล้ว เราไปจุดหนึ่งครับ โอ้เหนื่อย ไม่ทัน เดี๋ยวละ
ข้างหลังเหรอ
ขึ้นไป มาชี้ขึ้นมา กลับแล้วครับ ลงไปเจอกันจุดต่อไป นะครับตอนนี้เราก็ถึงกันที่
ตอนนี้เราอยู่ที่ลานหินหน่อ
ลานหินหน่อครับ
จะเป็นหินรูปร่างหน้าตาแปลกๆสูงประมาณ
ก็
1-2 เมตร
ใช่ครับ
สังเกตว่าแบบว่ารูปร่างหน้าตาแปลกๆวะ เขาบอกว่าไอหินตรงเนี้ยมันมีอายุมากกว่า100 ล้านปีเลยนะ
ใช่ครับ แล้วก็
แล้วก็ <laughs> พูดพร้อมกันอีกแล้ว
<laughs> แล้วก็ ที่หินมันเป็นรูปทรงเนี่ยเพราะว่ามันโดนน้ำกัดเซาะ
งั้นก็แสดงว่า แต่ก่อนนี่ก็ต้องแบบ
ใช่เป็นทานน้ำ
เป็นทานน้ำอย่างเงี้ย บนภูเขาเลยนะแต่ก่อนอ่ะ
นะ
ก่อนที่จะเป็นภูเขาแบบนี้ก็คือตรงเนี้ยจะเป็นธารน้ำไหลผ่านมันก็โดนน้ำกัดเซาะ
ใช่ ใช่ อาจจะเป็นอย่างนั้นครับ
แล้วตอนนี้ก็เป็นภูเขา
ก็ รูปทรงก็จะดูแปลกๆตาหน่อย
หนึ่ง
นี่นะครับ
เอ้าเหี้ยนี่มัน
เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วครับลานนะ
หึ
ลาน
ลานหินหน่อ
หินนอกครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
จำได้ไหมว่ามีอายุกี่ปี
ล้านปี
มากกว่า
มากกว่า 100 ล้านปีครับ
100 ล้านปี yes
คือ ถามว่าสวยไหมสวยสวยสวยครับ ก็แปลกตาดี
มันเป็นหินรูปร่างเป็นหินแบบรูปร่างแบบแปลกๆอ่ะ
ใช่ คือตอนนี้เสียง เริ่มไม่ไหวแล้ว
ภูมิแพ้
ใช่ครับ
เพราะว่าอากาศแบบข้างบนอ่ะไอ้ตรงผาสุดแผ่นดินอ่ะฝนมันปรอยๆแล้วก็แบบว่าหมอกมาตลอดเวลาเลยอ่ะ
ใช่แล้วก็มีตอนนี้มีฝนมีแบบมีฝนแบบโดนน่าจะโดนฝนนั่นแหละ
อืม
ใช่ก็ใครที่มาก็อยากจะแนะนำว่าให้พกหมวกหรือพกร่มมานะ
ใช่พกร่มมาด้วย
ใช่นะครับเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวรอ รถมาก่อนครับแล้วเดี๋ยวกลับไปเจอกัน
เราต้องเกาะหลังคาไปแล้วแหละ
เต็มไหม
เกาะไปด้วยได้ไหมคะ
เต็ม
จะได้ขับ
ก็รอรถมาสักพักแล้วครับ
เรารถมาสักพักแล้ว
เต็มเกือบทุกคัน
ก็คือส่วนมากอ่ะเขาว่าจะ ตั้งแต่จุดข้างล่าง ตั้งแต่จุดข้างล่างไปถึงผาสุดแผ่นดินข้างบนอ่ะเขาจะก็สังเกตว่าตอนแรกเขาก็ไม่ได้ให้แวะพอตอนขากลับก็เลยลองแวะลานหินหน่อใช่ปะ ผลสุดท้ายก็คือขากลับรถเต็ม
กูคิดผิดคิดถูกทีแหละ <laughs> ไม่แต่แวะไงแวะให้รู้ว่าเป็นยังไงใช่
เออ ยังไงก็ต้องแวะลงมาดูมันเป็นจุดที่ต้องแวะแต่ว่าต้องรอรถนิดนึง
A few moments later.
แล้วตอนนี้เราก็ถึงกันที่คือจุดที่3ครับคือลานหินงาม
ไปดูว่ามันจะลา
ก็ กว่าจะมาถึงรอเลือกโคตรนาน
นานมาก นานแบบ
รอจนท้อ
นาน
นานจนแบบว่ากูเดินลงกันดีกว่า
เออ
แล้วก็ มีรถว่างพอดี ข้างหน้าเราก็จะเป็น ลานหินงามครับเห็นป้ายไหม ใหญ่
ทางเดินรู้สึกว่าแบบทางขึ้นมันชันนะเนี่ย
ๆใช่
ใช่ไหม เออทางขึ้นมันชันเราลองมองไปข้างหลัง
เหมือนเดินขึ้นเขาอะ
100 เมตร
จริงๆเราก็ไม่ท้อแล้วครับคือเราจะไปทุกที่ให้เพื่อนๆดู
ใช่เราพาไปเที่ยว
ทุกสถานที่ครับ ว่ามันมีอะไรบ้าง ครับอันนี้ก็จะเป็นทางขึ้นนะ ของลานหินงาม คือมัน เหมือนเป็นขั้นบันไดเลยอะ
แต่มันเป็นบันไดที่แบบ
ยาวใช่เนี่ย
ยาวๆอ่ะ เหมือนจะแบบเรียบๆใช่ปะ แต่ตอนเดินขึ้นเหนื่อยนะเพราะว่ามันชัน
ใช่
มันอาจจะไม่ได้ชันอย่างเงี้ยแต่มันค่อยๆไล่ระดับขึ้นไป
เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกับพวกเราครับว่า หิน
วิวข้างบนจะเป็นไง
ใช่หินงามจะสวย หรือเปล่า
สวยดิ
เห็นไหมพร้อมพวกเรา
เขาก็บอกอยู่ว่าหินงาม
เอ้าเราจะรู้ได้ไงเรายังไม่เห็นเลย เราจะเห็นไปพร้อมๆกับเพื่อนๆพี่เหนื่อยวะ
ไป
ไม่ใช่เล่นๆเลยนะ
ลองมองข้างหลัง มันก็ชันอยู่ด้วย
ใช่ครับ
อ๋อ อุ้ย อ๋ออะไรวะ
น่าดีอ่อนเลย
<laughs>
เข้าไปอีกเหรอ
ตกหลุมดีลืมเลยจะพูดอะไร นี่ไงไว้อ่านป้ายสักนิด
อันนี้เขาก็จะมีป้ายบอก
อ่ะเดี๋ยว
ป่าหินงาม ตะกอนแห่งกาลเวลา
ลานหินงาม เป็นภูเขาหินทรายที่เกิดจากตะกอนดินที่ทับถม
อ๋อมันเดินวนเหรอ
ให้คนมาแซวไง
เป็นเวลาหลายล้านปี ก็คงจะคล้ายๆกับไอ้ลานหินหน่อตรงนั้นปะที่อายุประมาณเป็นล้านๆ
ใช่ ไปขึ้นไปดูดีกว่า ว่าจะมีหน้าตาเป็นยังไง เดินได้ อ๋อนู่น
เดินได้ทั่วเลย หินฟีฟ่า World Cup ว่ะ
เย
เฮ้ยหินถ้ำมอง
็ ด เย็ดเหมือนถ้วยนี่เลย ถ้วยรางวัล
เอ้ยเราไปดูหินฟีนู่นนี่หินฟีฟ่า
เฮ้ย นู่นหินฟีฟ่า นู่นหินฟีฟ่าไปด้วย
มันเป็นถ้วย World Cup ทุกคน
ใช่เป็นถ้วยเหมือนถ้วยคล้ายๆถ้วยบอลโลกอ่ะ
เหมือนไหม ไปลงไปข้างล่างกันลงมาละ
ใช่ครับ นี่เลย เรียบร้อยแล้ว ก็ตรงนี้เราจะออกไปจุดกลางเต็นท์ครับเพราะว่าเรายังไม่ได้กางเต็นท์เลย
ตอนนี้ก็ประมาณจะ4 โมงแล้ว
เจ้าหน้าที่หมดแล้วมั้ง เดี๋ยวเราลงไปเจอกันกลางเต็นท์ครับ ครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้จุดกลางเต็นท์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
แล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขา
ไหนต้นไหน
นี่ ระเบียบ
ได้
อืม
ตรงนี้ก็เป็นจุดของเรา มีรอยกลางไว้แล้ว ก็ คนก็เยอะระดับหนึ่ง
ใช่
ครับตอนนี้เอาของลง
แต่ว่าไม่
นี่นะครับพี่เขาก็ ลากเต็นท์มาให้จากตรงนู้นเลย นี่แล้วมาตรงนี้ โอ้เต็นท์ใหญ่มาก ไม่เราเลื่อนมาตรงนี้ป่ะให้มันพอดีกันนี่
ไม่เขาต้องมีไอ้นี่มาปูก่อน
อ๋อปูก่อนโอเค อันนี้มันหิวอะมันจะทำกับข้าวกินแล้ว
โอ้พูดสิว่าไม่หิว
หิว <laughs> หิวมากด้วย นะครับ นี่คือไอติมดอกกระเจียว
กระเจียว
ออกกระเจียว
ตอนนี้กำลังต่อคิวซื้อไอติมดอกกระเจียวแต่ว่า
ดอกกระเจียวดอกกระเจียว ดอกกระเจียว
จริงๆแล้วอ่ะคือได้คำแนะนำมาจาก รุ่นพี่ว่ามัน
ใช่ครับ
แต่ เคยกินไหม
ไม่เคย
นี่ก็ไม่เคย
ไม่ใช่ก็อยากจะลอง
เออต้องลองมันต้องลองแล้วถึงจะบอกได้ว่า มันดีหรือไม่ดียังไง
อ่ะ
เออ
เดี๋ยวไปลอง เดี๋ยวมาดู react ตอนกินนะครับว่าจะเป็นยังไง นี่เราก็ได้ ไอศครีมดอกกระเจียว
ไอติมดอกกระเจียว
ใช่ครับมาแล้วเดี๋ยวเรามา ดู react นี่ว่า
ไม่มีกลิ่นโอ้ยมันละลายแล้วอ่ะ
กินเลย
ไอติมดอกกระเจียว
เป็นไง เป็นไง เป็นไงไหม ก็ไม่ได้แย่ สำหรับเขาไม่ได้แย่เฮ้ยร้านขนมมันน่ะ
อืม มันเหมือนอะไรรู้ปะ
นี่นะ
เหมือน เหมือนกินอะไรที่มันติดเศษดินสักอย่างอะ
เออกินออกก็
ดินดินหน่อย
มันดิน ก็
ดินดินอะ
รวมๆแล้วก็ได้อยู่ครับ
มันแบบหวานหวานมันมันดินดินกินแล้วนึกถึง เหมือนกินดอกไม้สดอะเออแค่นั้นแหละ
<laughs> ตอนนี้ก็บรรยากาศยามเย็นครับ นี่คนที่มากางเต็นท์น่ะคือไม่ได้เยอะ
ร้าน อืม
ใช่ครับแต่ ที่ตอนแรกที่เห็นว่าคนเยอะคือแบบ พวกทัวร์ใช่ไหมแบบพวกมา
นักท่องเที่ยว
เช้าเย็นกลับใช่ ต้องกินกับคนเหมือนกัน
ก็สำหรับที่นี่คลิปนี้ที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงามนะคะ
ใช่ครับ
ฝากไว้ด้วยเผื่อไว้เป็นแนวทางให้ใครหลาย ๆ คนที่แบบว่าอยากจะมาเที่ยวที่นี่ มาลองดูกันก่อนว่าที่นี่มีอะไร มาดูในคลิป
ใช่หรือว่าใครที่แบบว่าเป็นสายแคมปิ้งหรือสายแบบว่าอยากมาเที่ยวธรรมชาติก็ลองมาที่นี่กันได้ครับ
ใช่ สิ่งอำนวยความสะดวกเยอะ
ใช่ครับ
สบาย
ก็มีเอาง่าย
ขนาดเต็นท์เจ้าหน้าที่ยังกางให้อะ
ใช่ครับคือเอาง่ายก็คือก่อนนอนก็ฟัง The Ghost ได้ครับ <laughs> ฟังพี่แจ็คได้ครับ
โอเค ขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้า
ครับ ครับบ๊ายบายแล้ว
ไปเที่ยวกับพวกเรานะ
ติดตามด้วยว่าทริปหน้าเราจะไปไหนกันบ๊ายบาย